คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงจิตใจเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีดูอย่างเดียวพอนะจ๊ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนี่ครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับ NAZA619 เว็บไซต์เดิมพันคาสิโนออนไลน์เต็มรูปแบบนะครับเว็บเดียวครบจบทุกอย่างทั้งกีฬาคาสิโนเกมสล็อตหวยมีให้หมดนะครับใครสนใจสมัครดูในคอมเมนต์เลยผมปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยละมาคลิปนี้ เปลี่ยนบรรยากาศไปที่XO กันบ้างแล้วกันมา ซื้อฟรีสปินเหมือนเดิมเนี่ยครับ เรามันสายซื้ออยู่แล้ว แต่ว่าจะเอาเป็นเกมอะไรดีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง Chilli Hunter ดีกว่าอยู่ไหนวะ Chilli Hunter พริกไม่เผ็ดเด็กกินได้ อยู่นี่ล่างสุดเลยเกือบล่างสุดนี่ครับ จัดไปวัยรุ่น ตามล่าพริก14เม็ด แต่ถ้าเกิดได้30เม็ดก็จะแบบเป็นอะไรที่โคตรสุด ทุน 4,000 ไม้แรก645ไปก่อน มา30เม็ด ใครมันจะได้วะ14เม็ดนี่ก็บุญแล้วนะเฮ้ยมา3เปิดมาได้แจม ขอกำไรสัก 700-800 ก็พอใจนี่ครับ มาอีก3แจมว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันนี้เหมือนจะมาดี big win ตัว K นะครับมาอีก2ไม่มาให้ครบเลยวะ จะเหลือทำไมเม็ดเดียว มาหน่อย เฮ้ยอย่างเงียบอย่างเงียบอุตส่าห์มาดีๆ มาอีก5นี่ครับ ขาดเม็ดหนึ่งเปิดแถวช่องที่4นะ จำไปเม็ดเดียวเท่านั้นที่เราต้องการ มันจะไม่มาอุลตร้าวิน ได้กระบองเพชรนี่ครับ ไม่ขาดทุนแล้ว มาอีก3เม็ด4รอบต้องแตกแหละ ถ้าแตกมานี่เลิกเลยนะครับตีหัวเข้าบ้านคลิปอาจจะสั้นแต่ก็ เน้นกำไรอะเนาะ จำไป mega win หมวกเลข9นี่ครับ 1,900 น่าจะเลิกว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย mega win เลข10กับกีตาร์นี่ครับแต่แถวนี้แถว1ช่อง1แม่งเสียดายมาก 3,000 แล้วอะ22 เม็ดอะ เอ้ยมา เฮ้ยทำไปเล่นไปจะครบ30 เม็ดเอานะเนี่ย เอ้ยแม่งครบจริงแต่ว่ารอบหมด เนี่ยได้3เม็ดอะ แต่ตอนนี้ mega win ไปก่อนนะครับ ได้อะไรเพิ่มไหม แม่งไม่ได้นะ พริก31เม็ดอะ ตาเดียวเลิกเลย โอเค กำไร 3,700 นะครับคลิปอาจจะสั้นหน่อยแต่ก็ต้องขออภัยด้วยนะ คืออย่างที่บอกนะครับของแบบนี้ได้แล้วก็ต้องรีบเลิก ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยนะครับส่วนใครมีเกมอะไรแนะนำก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคลิปนี้แยกย้ายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย